ไม่มีหรอกตะกร้อ ดอกอะไรทำไมมันสีนี้ ลั่นทมทำไมเป็นอย่างนี้ มันรกอย่างนั้นจะเข้ายังไง เหยียบคอยอ่างตายรกอย่างนี้ โอ้ โดนทิ่มเขาแล้วไม่รู้อะไรทิ่มเขาแล้ว แล้วก็เดินลุยกับเขาเข้าไปเหมือนกันนั่นน่ะ โดนอะไรทิ่มเขาแล้วไม่รู้เนี่ยตอไม้แล้วเท่าแล้วเนี่ย
ไม่ได้ใส่รองเท้ามาไง
ใส่ดิ
ไอ้ไม่นอน ไม่เอาแหลกกันนั้นไปด้วยล่ะกับแม่น่ะ โอ้โห
นะ อือหือ ทั้ง
จะให้เราไปยกแหลก
หอบทั้งหิ้วเข้าป่า
อืม
ขโมย หัวดีจัดไม่งั้นไม่เป็นขโมยหรอกเข้าใจทำตะกร้อ
อืม
ในป่านี่มันยังมาลักสอยอีกเลยเนี่ย
เข้าใจ อ่าเนี่ยมันเนี่ย
ทำไปได้
มันมัด ก็ไม้ตอกไอ้หนูมันลากไม้ไปดูไอ้หนู
เขียนป้ายติดไว้มึงไปทำตะกร้อขายแล้วมึงทำสวยมาก
เอาลงคลิปลงคลิป
<laughs> เออ
ถ่ายรูปลงคลิป
ไปเถอะพอแล้วล่ะเดี๋ยวไปบ้าน
โอ้ ขโมยก็คณะมานะมาขโมยเจ้าของก็มานะเข้ามาตาม
ไป
ไปไป
เก็บเก็บไว้เอาตะกร้อเก็บไว้ให้มันมั่งก็ได้นะ
เออเอาไว้ให้มันมาสอยต่อ
ที่จริงตะกร้ออันเนี้ยถอดไว้ให้มันดิเนี่ยตั้งไว้ให้มัน
<laughs>
แล้วเราเอานี่ไปสอย
เออ พอแล้วพอก็พอแต่ข้างบนมันก็มีอยู่นั่นนะ
เอามาเอามา
ไปไปไป
โอ้ยไม่ต้องสิบก้อนหรอกสองก้อนก็เหลือแค่เหลือกินเหลือทานนะ
เอาเองอ่ะอ่ะอันนะไป อันนั้นมานะเตี้ยกับฉัน